สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อหลายๆ คนน่าจะเคยเจอค่ะ เวลาเราพยายามจะนั่งสมาธิ หรือว่าฝึกใจให้สงบเนี่ย
ครับผม
มันจะมีไอ้เจ้าความคิดฟุ้งซ่านนี่แหละค่ะ
อ่า
ที่แบบแวบไปแวบมาทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่นิ่งสักทีนะ
ครับ เป็นกันเยอะครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่ดีมากเลยค่ะ เป็นคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่ จากหนังสือเมื่อไม่รู้จะอ่านอะไรนะคะ ท่านให้มุมมองที่เอ่อน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการรับมือกับความคิดพวกนี้
ครับผม เคยได้ยินคำสอนนี้เหมือนกันครับ น่าสนใจดี
การฟุ้งซ่านไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สมหวัง เราจะต้องอนุญาตให้ตัวเราปล่อยความคิดที่สะสมไว้ในใจให้ผ่านไปบ้าง อย่าไปต้านอย่าไปรำคาญและอย่าไปกังวล ให้มันคลายเดี๋ยวก็หาย เหมือนน้ำกำลังเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเดี๋ยวจะตึงเครียด
ค่ะ คือท่านมองว่าเราอาจจะไม่ต้องไปสู้กับมัน เหมือนที่เราเคยเข้าใจกันมานะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อลงรายละเอียดกันดูค่ะ ว่าแนวคิดเรื่องการปล่อยวางความคิดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไร แล้วเราจะเอาไปปรับใช้จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับ ดีเลยครับ
มาเริ่มตรงจุดแรกเลยนะคะ ที่คิดว่าน่าสนใจมาก คือคำสอนที่บอกว่าการที่จิตเราฟุ้งซ่านเนี่ยค่ะเอ่อจริง ๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าการปฏิบัติของเรามันเอ่อล้มเหลวนะคะ
ครับ ตรงนี้สำคัญมาก
หรือว่าเราทำผิดวิธีอะไรแบบนั้น ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเอ่อขัดกับความรู้สึกหลาย ๆ คนเนาะที่พอคิดฟุ้งซ่านปุ๊บก็จะหงุดหงิดเลย
ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่พอฟุ้งแล้วจะรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าแย่จังทำไม่ได้เรื่องเลย แต่คำสอนนี้กลับบอกว่าเออมันไม่ใช่ความล้มเหลว
ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่ท่านสอนคืออะไรเหรอคะ ในเมื่อมันไม่ใช่ความล้มเหลว
คือท่านใช้คำว่าเราต้องอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ความคิดที่มันสะสมสะสมอยู่ในใจเราเนี่ยได้ผ่านไปบ้าง
อนุญาต
ครับ เหมือนกับว่าความคิดพวกนี้มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่มันค้างอยู่ข้างใน การที่เราไปพยายามกดมันไว้ หรือไปห้ามมันเนี่ยมันไม่ใช่ทางออก
อ๋อ
ครับ แต่มันกลับจะยิ่งสร้างความตึงเครียดมากขึ้นไปอีก คำสอนที่ว่าเราจะต้องอนุญาตให้ตัวเราปล่อยความคิดที่สะสมไว้ในใจให้ผ่านไปบ้างเนี่ย ก็คือชี้ให้เห็นว่าเราต้องยอมรับมันก่อน แล้วก็เปิดทางให้มันค่อยๆคคลายไปเอง
คำว่าอนุญาตนี่ฟังแล้วรู้สึก เอ่อ ผ่อนคลายขึ้นนะคะ เหมือนเปลี่ยนจากการที่เราต้องไปสู้ไปเป็นการยอมรับมันแทน
ใช่ครับ เปลี่ยนมุมมองไปเลย
แล้วคำสอนก็มีแนวทางที่เอ่อจับต้องได้ด้วยนะคะ ที่บอกว่าอย่าไปต้าน อย่าไปรำคาญ แล้วก็อย่าไปกังวลกับความคิดเหล่านั้น
ครับผม
ทำไมการที่เราไม่เข้าไปมีปฏิกิริยา แบบไม่ต้านไม่รำคาญไม่กังวลเนี่ยมันถึงสำคัญคะ การที่เราไปต้านหรือไปรำคาญมันส่งผลเสียยังไงคะ
คือการที่เราไปต้านหรือไปรำคาญหรือกังวลเนี่ย มันเหมือนเราไปเติมเชื้อไฟให้ความคิดนั้นๆนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ยิ่งเราไปสนใจมันในทางลบ ไปหงุดหงิดใส่มัน มันก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น เหมือนเราไปสู้กับมันนะครับ การต้านมันก็สร้างความขัดแย้งในใจเราเอง การรำคาญก็สร้างความหงุดหงิด ส่วนความกังวลนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย มันยิ่งทำให้จิตเราฟุ้งหนักกว่าเดิมอีก
ค่ะคำสอนนี้เลยแนะนำว่าก็แค่รู้ว่ามันมีอยู่ แค่นั้นพอ แต่ไม่ต้องไปยุ่งไปพัวพันทางอารมณ์กับมัน
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเราดันไปสร้างความทุกข์ซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง จากการที่เราพยายามจะไปจัดการความคิด แต่ดันใช้วิธีที่ไม่ถูกนั่นเอง
ถูกต้องครับผม แล้วก็มีอีกวลีหนึ่งค่ะ ที่ชอบมากเลย รู้สึกว่ามันให้ความหวังดี คือให้มันคลายเดี๋ยวก็หาย
ครับผม
มันเหมือนเป็นการบอกว่าไอ้ความฟุ้งซ่านนี่มันไม่ได้อยู่ตลอดไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วลีนี้สะท้อนความจริงตามธรรมชาติเลยครับ ว่าความคิดอารมณ์ หรือสภาวะต่างๆ เนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ เดี๋ยวเดียวมันก็ดับไปเอง
อืม
ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่ง ไม่ไปพยายามบังคับ บีบคั้นให้มันหายไปเร็วๆ แต่แค่ปล่อยให้มันคลายตัวออกไปตามธรรมชาติของมัน สุดท้ายมันก็จะค่อยๆ จางไปเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพเปรียบเทียบที่คำสอนให้ไว้อย่างดีเลยครับ
อ๋อ ภาพเปรียบเทียบเรื่องน้ำเชี่ยวใช่ไหมคะ ที่ท่านบอกว่าเหมือนน้ำกำลังเชี่ยว อย่าเอาเรือไปขวาง
ใช่เลยครับ ภาพนี้ชัดเจนมาก ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำกำลังไหลเชี่ยวมากๆเลย ถ้าเราดันทุรังเอาเรือลำเล็ก ๆ ของเราเนี่ย พยายามไปขวางทางน้ำผลจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
เรือก็อาจจะแตก หรือไม่ก็โดนกระแสน้ำพัดไปเลย ควบคุมอะไรไม่ได้
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ความคิดฟุ้งซ่านก็เหมือนกันครับ เหมือนกระแสน้ำเชี่ยวเชี่ยวๆการที่เราพยายามจะไปหยุดมัน ด้วยกำลังด้วยความตั้งใจจะเอาชนะเนี่ย ก็เหมือนเอาเรือไปขวางน้ำนั่นแหละครับ มันเป็นความพยายามที่เอ่อสูญเปล่า แล้วก็อาจจะเกิดผลเสียตามมาคือความเครียดทางใจ
แล้วผลของการฝืนธรรมชาติตรงนี้คำสอนก็เตือนไว้ชัดเลยนะคะว่า เดี๋ยวจะตึงเครียด
ครับผมตรงไปตรงมาเลย
เธอยิ่งพยายามสู้ ยิ่งฝืน ก็ยิ่งเครียด แล้วก็จะยิ่งห่างจากความสงบที่เราอยากได้ไปอีก
แน่นอนครับ ความตึงเครียดที่เกิดจากการฝืนนี่แหละครับ คืออุปสรรคตัวจริงเลย มันไม่ใช่แค่เครียดทางใจนะ บางทีมันส่งผลต่อร่างกายเราด้วยซ้ำ
จริงค่ะ บางทีปวดหัวปวดไหล่เลย
ครับ กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้พักผ่อนจากการปฏิบัติธรรม กลับกลายเป็นการไปสร้างภาระสร้างความเหนื่อยให้ตัวเอง เพิ่มขึ้นมาอีก โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า เป็นเพราะเราเลือกวิธีรับมือที่ไม่ถูกกับธรรมชาติของจิต
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ตกผลึกแก่นสำคัญจริง ๆ ของคำสอนนี้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนเลย
ครับ
จากที่เคยเห็นว่าความคิดฟุ้งซ่านเป็นศัตรูที่เราต้องกำจัดต้องสู้ให้ชนะเนี่ย มาเป็นการยอมรับว่าอ๋อ มันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมดาของจิตใจที่มันยังไม่สงบนิ่งเท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วก็เรียนรู้ที่จะเอ่อปล่อยให้มันไหลผ่านไป โดยที่เราแค่ดูอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเข้าไปตัดสิน ไม่ต้องไปต่อต้านมัน
ครับ เป็นผู้สังเกตการณ์
ใช่ค่ะ เหมือนเรามองเมฆลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แบบนั้นเลยไหมคะ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือฝึกวางใจให้เป็นกลาง รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่เข้าไปพัวพัน ซึ่งไอ้หลักการไม่ต้าน แล้วก็ปล่อยให้คลายแบบนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
ที่มาทำให้เราเกิดคำถามต่อไปได้นะว่า เราจะเอาไปใช้กับเรื่องอื่นได้อีกไหม
อ๋อ น่าสนใจค่ะ ยังไงคะ
ก็ลองคิดดูสิครับว่า นอกจากการนั่งสมาธิแล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาเราเจอสถานการณ์อื่น ๆ เช่นเอ่อความรู้สึกโกรธ ความกังวล ความผิดหวัง
ค่ะ อารมณ์ลบต่างๆนะ
ครับ หรือความท้าทายอะไรก็ตามที่เราเจอเนี่ย เราจะเอาหลักการไม่ฝืนแล้วก็อนุญาตให้คลายเนี่ยไปปรับใช้ได้บ้างไหม
อืม
การที่เรายอมรับอารมณ์ หรือยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่พยายามไปต่อต้านมันอย่างหัวชนฝาเนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปได้แบบเอ่อนุ่มนวลขึ้นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดทิ้งไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะครับว่า เราจะประยุกต์ใช้หลักการผ่อนคลายนี้กับชีวิตด้านอื่น ๆ ได้อย่างไรบ้าง